รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Health Society สุขภาพดีเข้าเส้น สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Health Society สุขภาพดีเข้าเส้นที่เราจะมาเรียนรู้ แล้วก็อยู่กันแบบสังคมคนรักสุขภาพนะคะ
เราจะชวนคุณผู้ชมนะคะมาเป็นส่วนหนึ่งของคนที่รักสุขภาพนะคะ แล้วก็ใส่ใจสุขภาพกันแบบเข้าเส้นเหมือนกับเราสองคนเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ ทุกวันเสาร์ 10 โมงเช้าทางช่อง 3 Family แบบนี้นะคะ
เรามา in trend ในเรื่องสุขภาพและความงามกันเลยดีกว่า วันนี้จะเป็นเรื่องราวของอะไรไปพบกันได้ค่ะ
ในช่วง Healthy Recheck
Healthy Recheck
ช่วง Healthy Recheck กรุณาเช็คก่อนแชร์ ทุกวันนี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าเรื่องของโซเชียลมีเดียหรือว่าข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยเราได้รับกันมาวันหนึ่งเยอะมาก แล้วทุกคนก็อยากที่จะขยันแชร์แบ่งปันให้เพื่อนพ้องทันทีทันใดนะคะจ๊ะจ๋า
ใช่แล้วค่ะ หลาย ๆ ครั้งนะคะจะจ๋าแอบสับสนนิดนึงพี่นกว่าข่าวที่แชร์มาเนี่ยจริง ๆ แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ควรเชื่อหรือไม่เชื่อดีนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของเราสองคนค่ะที่ต้องเช็คให้ดีก่อนแชร์ค่ะ
วันนี้ค่ะเรื่องเด็ดเลยที่นกเชื่อว่าน่าจะอยู่ในความสนใจของสาวๆนะคะก็เรื่องอาหารอะไรที่จะกินแล้วช่วยเผาผลาญไขมันแคลอรี่ส่วนเกินแล้วก็ลดน้ำหนักได้
โอ้โห พูดปุ๊บ in trend ปั๊บเลยค่ะพี่นกเพราะว่าจ้าจ๋ากำลังได้รับข่าวสารเรื่องนี้อยู่พอดีเลยนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือชาเขียวนั่นเองค่ะ
ดิ้ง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 ถูกต้องเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าในชาเขียวนั้นมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่าคาเทชินแล้วก็มีไอตัวต้านอนุมูลอิสระชัดๆเลยนะคะโหชื่อยาวมากแต่นกจะบอกเป็นชื่อย่อก็คือ
EGCG ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยร่วมกันในการต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบและที่สำคัญช่วยในการเผาผลาญ
พี่นกคะแล้วนี่ควรทานชาเขียวแบบเย็นหรือว่าแบบร้อนล่ะคะ
ค่ะ ชงเองค่ะ
โอ้โห
<laughs> แบบชงเองแบบโบราณเลยนะแล้วก็ไม่มีน้ำเชื่อมมาจากสิ่งที่เป็นธรรมชาติทั้งหมดและอันนั้นอ่ะจะเป็นชาเขียว
ค่ะ
original เลยที่ดีกับสุขภาพมากๆ นอกจากนี้นะคะยังมีเกรปฟรุตที่อุดมไปด้วยวิตามินซีค่ะคุณผู้ชมซึ่งเจ้าวิตามินซีในเกรปฟรุตเนี่ยนอกจากจะช่วยผิวพรรณเราสวยงามแล้วเคล็ดลับถ้าเรารับประทานก่อนที่เราจะกินอาหารหลักเนี่ยนะคะครึ่งชั่วโมงจะช่วยให้อิ่มเร็วแล้วก็เพิ่มการเผาผลาญติด speed turbo เลยละค่ะ ชิ้นต่อมานะคะที่นกต้องกล่าวถึงเลยก็คือ cinnamon ค่ะ เรื่องของ cinnamon เนี่ยนอกจากจะช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำตาลในเลือดของคนเบาหวาน นอกจากควบคุมแล้วกลิ่นนั้นหอมหวานเนี่ยยังช่วยลดความอยากอาหารได้ด้วย วิธีทานก็แสนจะง่ายค่ะ เครื่องดื่มอย่างเช่นน้ำชานะคะ
ค่ะ
ใส่ cinnamon ลงไปต้มได้ หรือว่ากาแฟร้อนๆเนี่ยใช้ cinnamon คนนะคะ กลิ่นหอมของเขาก็จะไปอยู่ในกาแฟของเรา อันดับต่อมานะคะก็คือพริกไทยดำซึ่งในพริกไทยดำเนี่ยค่ะจ๋ามีสารชื่อว่าไพเพอรีนซึ่งเป็นตัวที่นอกจากจะป้องกันการเกิดใหม่นะคะของไขมันสะสมเนี่ยมันยังช่วย burn ของเก่าได้นะ
โอ้โห
แล้วถ้าพูดถึงพริกไทยดำหลายคนก็จะคิดว่าอุ๊ยมันเป็นเครื่องเทศที่แบบต่างชาติอะไรอย่างนี้เปล่าของเราพริกขี้หนูที่มีแคปไซซินหรือว่าอยู่ในพริกอะไรก็ตามนะคะที่มันเผ็ดๆเนี่ยก็มีส่วนช่วยในการเผาผลาญได้ด้วยเหมือนกัน หอมกรุ่นทุกเช้าอย่างนี้นะคะ กาแฟก็เป็นอีกอย่างหนึ่งค่ะที่ช่วยเพิ่มการเผาผลาญได้ดีมากๆ แต่ที่สำคัญต้องงดการใส่น้ำตาล นม ครีมเทียม หรือทั้งหมดที่จะก่อให้เกิดความอ้วนไซรัปนะ ที่ชอบใส่กันในกาแฟตอนเช้าอย่างนั้นก็ไม่โอเคนะคะ ต้องเป็นกาแฟดำเท่านั้นที่จะช่วยในการเพิ่มการเผาผลาญแล้วก็ไม่ให้เราอ้วนได้ค่ะ อุ้ยทานไปกี่แก้วแล้วจ๊ะ
3ค่ะ
โอเค ถ้าอยู่ภายใน 1-3 ถ้วยกาแฟเล็กกว่านั้นนิดหน่อย ถือว่าโอเคนะคะ
เอ๊ะพี่นกคะไม่ใช่3ค่ะตั้งแต่บอกผิดค่ะแก้วนี้เป็นแก้วที่4แล้วค่ะ
สุดท้ายที่ต้องกล่าวถึงเลยก็คือคีนัวนะคะ เจ้าคีนัวเนี่ยใช้แทนคาร์โบไฮเดรตได้เลย นอกจากจะมีไฟเบอร์สูงแล้ว ยังมีโปรตีนสูงด้วย แล้วก็ช่วยในการควบคุมน้ำหนักได้ที่สำคัญขับถ่ายคล่องเชียวค่ะ
โหจะว่าไปแล้วนะคะพี่นกอาหารเหล่านี้เนี่ยดีมากๆเลยนะคะนอกจากทำให้เราอิ่มนานแล้วเนี่ยยังช่วยเผาผลาญแคลอรี่ได้อีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสาวๆที่กลัวอ้วนต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวแล้วล่ะค่ะ
อัปเดตเทรนด์สุขภาพกับนกกันไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้เรื่องความงามจ๋าจะมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมนะ
พี่นกคะพี่นกว่าผมจ๋าสีเปลี่ยนไหมคะ
ก็ดูปกตินะ เพิ่งไปทำสีมาเหรอหรือไง
อ๋อไม่ใช่ค่ะพี่นกคือเจ้าจ๋าไปได้รับข้อมูลเรื่องหนึ่งมาค่ะเขาบอกว่าผู้หญิงที่เที่ยวกลางคืนเนี่ย
ค่ะ
จะมีผมหงอกขึ้นเร็วกว่าปกติ ไม่ได้เที่ยวกลางคืนนะคะคุณผู้ชมเพียงแต่ว่านอนดึกเหมือนผู้หญิงเที่ยวกลางคืน เมื่อพูดถึงผมหงอกนะคะเจ้าจ๋าเชื่อว่าสาวๆหลายคนเนี่ยไม่อยากจะพบเจอแล้วก็ไม่อยากให้มันมาอยู่บนศีรษะของเรานะคะเพราะว่ามันแสดงให้เห็นถึงความแก่เห็นถึงประสบการณ์ที่มากนะคะที่สำคัญแสดงถึงว่าเราไม่ดูแลตัวเองด้วย เว็บไซต์ Daily Mail เปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับผลวิจัยของผลิตภัณฑ์สำหรับผมยี่ห้อหนึ่งนะคะที่พบว่าสาวอังกฤษจะเริ่มมีผมหงอกตั้งแต่อายุ 33 ปีเป็นต้นไปผลวิจัยเผยว่าผู้หญิงที่เที่ยวกลางคืนบ่อยนอนดึกพักผ่อนน้อยรวมไปถึงกลุ่มคนที่ทำงานกลางคืนผมจะหงอกเร็วมากกว่าผู้หญิงที่ไม่ได้เที่ยวค่ะ ผลการวิจัยยังบอกอีกนะคะว่าการนอนดึกอย่างต่อเนื่องทำให้เซลล์มีอายุสั้นลงค่ะ
โอ
ตัว้เซลล์เนี่ยจะอ่อนแอนะคะเมื่อถูกทำลายทำให้เม็ดสีเนี่ยเปลี่ยนไปและจะอ่อนแอมากขึ้นอีกค่ะพี่นกเมื่อถูกกระตุ้นโดยปฏิกิริยาบางอย่าง
ค่ะ ค่ะ
เช่น ความเครียด
อืม
บุหรี่หรือว่าแอลกอฮอล์ผมหงอกเกิดจากเม็ดสีเมลานินลดลงเมื่อสูงวัยขึ้น ซึ่งเม็ดสีเมลานินก็จะเป็นสารที่ทำให้เส้นผมมีสี การขาดสารอาหารบางตัวนะคะ อาจทำให้มีผมหงอกได้ ในบางกรณีความเครียดอาจทำให้ผมหงอกได้เช่นกันค่ะ การดูแลเส้นผมที่ง่ายที่สุดก็คือเติมสารอาหารที่จำเป็นที่เส้นผมต้องการ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเจ้าจ๋าก็เลยมีสารอาหารที่จำเป็นสำหรับเส้นผมมาฝากกันค่ะ อาหารอย่างแรกเลยนะคะ ก็เป็นอาหารจำพวกที่มีโปรตีนสูงนะคะ
อือหือ
ไม่ว่าจะเป็นไข่ธัญพืชหรือว่านมพร่องมันเนยค่ะ
ค่ะ อืมวิตามินต่างๆก็สำคัญนะจ๋า
ค่ะ วิตามินที่พี่นกพูดถึงนะคะ ก็คือวิตามิน A นั่นเองค่ะ ที่ช่วยบำรุงหนังศีรษะของเรานะคะ ผลไม้ที่มีวิตามิน A ก็เป็นผลไม้จำพวกสีส้ม สีแดงนะคะอย่างนี้เลย ส้ม มะเขือเทศหรือว่าแครอทค่ะ
ค่ะส่วนวิตามิน B7 หรือไบโอตินนะคะพบมากในไข่แดงแล้วก็จมูกข้าวสาลีมีส่วนช่วยป้องกันการหลุดร่วงของเส้นผม
ใช่แล้วค่ะ ส่วนใครที่อยากจะมีเส้นผมเงางามนะคะพี่นกต้องทานวิตามิน E เลยค่ะ ซึ่งก็จะพบมากนะคะในพวกข้าวกล้องถั่วนะคะ หรือว่าใครที่บอกว่าไม่อยากให้เส้นผมของเราเนี่ยเปราะหักง่ายนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องทานสารอาหารจำพวกสังกะสีค่ะ
หาได้ตามป่าบ้าน
สารอาหารประเภทสังกะสีนะคะ ก็จะมีมากในหอยนางรมค่ะ หรือว่างาแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
รู้แบบนี้แล้วนะคะ สาวๆคนไหนที่กลัวผมจะงอกเร็วเหมือนสาวอังกฤษ ก็ต้องหมั่นดูแลสุขภาพ ดูแลเส้นผมที่สำคัญอย่านอนดึกนะคะ
ค่ะหวังว่าข้อมูลที่เราสองคนนำมาแบ่งปันให้คุณผู้ชมได้ฟังกันในเช้านี้จะเป็นประโยชน์นะคะ
เชื่อว่าหลายคนนะคะที่กำลังเป็นมนุษย์แชร์อ่านปุ๊บแชร์ปั๊บอยากให้ฉุกคิดและ
เช็คก่อนแชร์
เช็คก่อนแชร์
Health Society สุขภาพดีเข้าเส้น Health Society สุขภาพดีเข้าเส้น ช่วง Anti Aging ชีวิตชะลอวัย ค่ะในช่วง Anti Aging ของรายการ Health Society ก็เช่นเคยนะคะในช่วงนี้คุณผู้ชมทุกท่านจะได้เรียนรู้ในเรื่องราวของศาสตร์ชะลอวัยเหมือนอย่างที่นกเรียนหลักสูตรปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะและในวันนี้อาจารย์สุเมธคันชิงก็อยู่กับเราในที่นี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์สุเมธคันชิงนะคะเป็นอาจารย์พิเศษสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนอกจากนี้อาจารย์ยังมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของ Sport Medicine ด้วย ในเรื่องของ anti aging หรือศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยโรคอ้วนถือว่าเป็นเรื่องที่คนให้ความสำคัญมากอันดับต้นๆเลยนะคะ
ครับ
สำหรับในมุมมองของอาจารย์สุเมธแล้วเนี่ย โรคอ้วนในตอนนี้ซีเรียสขนาดไหนแล้วมันคืออะไรคะ
ครับ คือจริงๆคำว่าโรคอ้วนนะครับถ้าเกิดว่าตามคำนิยาม
ค่ะ
นะครับเขาจะนับเอาค่าเรียกว่า BMI นะครับหรือว่า Body Mass Index นะครับถ้าเกิน 30 เนี่ยก็ถือว่าอ้วนนะครับคิดยังไงก็คือเอาน้ำหนักเป็นกิโลนะครับตั้งหารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรยกกำลังสองไอ้ค่า
ค่ะ
BMI เนี่ยทางวิทยาศาสตร์ชะลอวัยเราจะไม่ค่อยนิยมใช้เหตุเพราะว่าส่วนประกอบของร่างกายเนี่ยมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วตัวที่เขาจะมาวัดกันเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
percent body fat ก็จะดูว่าในร่างกายเราเนี่ยมีไขมันอยู่กี่เปอร์เซ็นต์
แล้วเปอร์เซ็นต์
นะครับ
body fat ที่เป็นสิ่งที่เป็นสุดยอดปรารถนาของ anti aging อยู่ที่ประมาณยังไงคะ
ผู้ชายเนี่ย 10 ถึง 20 ผู้หญิงเนี่ย
10-20%
18 ถึง 28 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราคุยเรื่องโรคอ้วนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผู้ชายก็อย่าให้เกิน 25 ผู้หญิงก็อย่าให้เกิน
ค่ะ
32
ฮอร์โมนเกี่ยวข้องกับการลดน้ำหนักมากน้อยขนาดไหนคะ
โอ้นี่สำคัญมากเลยฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความอ้วนเนี่ยจริงๆมีเยอะแยะมากมายนะครับแต่ที่สำคัญสัมพันธ์กับความอ้วนแบบเต็มๆเลยนะผมจะยกมาสัก2ฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนแรกก็คือเรียกว่า
ค่ะ
อินซูลินนะครับอินซูลินก็คือเวลาเรากินนะครับแป้งน้ำตาลของหวานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับน้ำตาลในเลือดเราสูงขึ้น
ค่ะ
ตับอ่อนก็ผลิตอินซูลินออกมาเพื่อจับน้ำตาลเหล่านี้ เข้าไปเก็บไว้นะครับที่เรียกว่าไขมันตามผิวหนังนะครับเราวัดกันตรงไหนวัดกันตรงที่หยิกถึงนะถ้าหยิกถึงเนี่ย
ค่ะ เขาเรียก sub-Q fat ค่ะ
subcutaneous fat นะครับ อินซูลินนะครับจะสัมพันธ์กับไขมันบริเวณนี้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้ากินของหวานปุ๊บเนี่ย พูดง่ายๆว่าไขมันตามผิวเนี่ยจะหนานะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็สำคัญเหมือนกันอันนี้เป็นฮอร์โมนที่เรียกว่าคอร์ติซอลนะครับก็คืออยู่ในช่องท้องคอร์ติซอลมันจะหลั่งตอนไหนตอนที่เราเครียดคอร์ติซอลจะไปกระตุ้นนะครับเซลล์ที่อยู่ในช่องท้องให้เก็บไขมัน
ค่ะ ว้ายคือถ้าแขนขาเล็กแต่พุงกลมอ้วนป่องกลางเหมือนลูกแอปเปิลอย่างนี้อันตราย
นะครับ อันตรายอันตรายเพราะ
ค่ะ
visceral fat เนี่ยมันจะเป็นไขมันที่นำพาไปสู่โรคต่างๆได้
ทีนี้คำถามยอดฮิตในเรื่องของการลดน้ำหนักใช้ยาลดน้ำหนักเป็นวิธีที่ถูกที่ควรไหม
ครับ ถ้าเทียบสเกลบนตราชั่งเนี่ยนะครับมันอาจจะลงนะ
ค่ะ
แต่สิ่งที่ลงไปเนี่ยนะครับมีทั้งมวลกล้ามเนื้อมวลกระดูกสิ่งเหล่านี้พอลงไปปุ๊บเราก็ดีใจน้ำหนักเราลงแล้ว
ค่ะ
แต่จริงๆเราเสียของดีไป นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นการลดที่ไม่ถูกต้องการใช้ยาบางทีใช้ไปใช้มาเนี่ยเกิดอาการทางจิตประสาทนะครับซึมเศร้าเผลอๆอาจจะมีอาการฆ่าตัวตายเกิดขึ้นได้
ค่ะ
ส่วนการอดอาหารเนี่ยพอเวลาเราอดขึ้นชื่อว่าอดแสดงว่า ต้องไม่พอ
ค่ะ
นะครับพอไม่พอปุ๊บร่างกายมันตีความเป็นว่าเฮ้ยเราแย่แล้วนะเราจะอดตายแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องเก็บไขมันไว้เพื่อให้ร่างกายเราอยู่ได้พอเราเผลอกลับมากินปุ๊บเป็นไงฮะคราวนี้
อ้วนเลย
โอ้โหฟูเลย
ระเบิด
ไขมันได้เกิดเลยนะครับเขาเรียกว่า yo-yo effect ก็คืออย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วการอดอาหารไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง
ค่ะ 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 คำแนะนำสุดท้ายเลยค่ะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านถึงเรื่องของการลดน้ำหนักอย่างถูกวิธีในสายตาของอาจารย์สุเมธ
เอาสั้นๆง่ายๆเลยนะครับ พลังงานขาเข้ากับพลังงานขาออกเนี่ยมันควรจะต้องสมดุลกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะลดปุ๊บเนี่ยขาเข้ามันควรจะน้อยกว่าขาออกนะครับถ้าคำนวณเป็นตัวเลขง่ายๆก็น้อยกว่าสักประมาณ300ถึง500แคลอรี่อยู่ประมาณนี้อย่าให้เยอะเกินนะครับเพราะถ้าเยอะเกินปุ๊บเนี่ยร่างกายก็จะตีความไปว่า เราอดอยากขาดแคลนก็ไม่ดีอีกนะครับห่างกันนิดนึงกินวันนี้กิน 2,000 นะครับออกกำลังกายไป 2,200 2,300 นะครับให้มันห่างกันนิดนึงเพื่อให้ดึงไขมันค่อยๆทยอยใช้ไปใช้ไปอย่างเนี้ยถือว่าเป็นการลดน้ำหนักที่ถูกต้องนะครับ
นกมาถูกทางแล้วจริงๆวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์สุเมธเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับครับ
ช่วง Healthy Recipe กินเป็นสวยเป๊ะ โอ้สวัสดีค่ะเชฟขวัญ
สวัสดีค่ะพี่นก
โอ้ยน่าทานจังเลยอะมีถั่วเลนทิลด้วย
ใช่ถั่วเลนทิลค่ะนี่ข้าวบาเล
แล้วก็นี่ ข้าวบาเล่วันนี้เราทำเมนูอะไรอะคะ
่ ปลาแซลมอนย่างกับสลัดเลนทิลค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากการย่างปลาก่อนนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะวันนี้เราใช้น้ำมันคาโนล่าผสมน้ำมันทานตะวันนะคะ น้ำมันเนี่ยดีนะเชฟขวัญเพราะว่าเราอ่ะมีกลิ่นหอมของแซลมอนแล้วก็ ingredient ต่างๆเนี่ยน้ำมันที่พี่เลือกใช้วันนี้ไม่ทำให้กลิ่นอาหารเพี้ยน
เป็นเปลี่ยนใช่ไหมคะ
มีพริกไทยดำด้วยเดี๋ยวใช้โรยปลา
ค่ะ เล็กน้อยค่ะ
เล็กน้อย
น้ำมันร้อนได้ที่แล้วค่ะพี่นกใส่ปลาลงไปเลย
ใช่
กดนิดนึงค่ะ
อือหือ
ตอนแรกก็ต้องใช้ไฟแรงนิดนึงให้หนังปลากรอบค่ะแล้วก็หรี่ไฟลงให้เนื้อปลาสุก
ค่ะ ค่ะ อู้เมนูวันนี้เนี่ยนะคะต้านโรคหัวใจด้วยนะคะเพราะว่าเราใช้ทั้งน้ำมันคาโนล่าผสมดอกทานตะวันแล้วก็ปลาแซลมอน <laughs> ซึ่งในกระทะเนี้ยนะคะที่กำลังเดือดปุดปุดปัดปัดเนี่ยมีโอเมก้า369
ทำน้ำสลัดค่ะ
ครับผม
เริ่มจาก
ไวไว
white wine vinegar แล้วก็ดีจองมัสตาร์ดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คน ค่ะ ใส่เครื่องปรุงค่ะ มีกระเทียมสับ หอมแดงค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นโรสแมรี่ค่ะ
อันนู้นใบไทม์เหรอคะ
เป็นทารากอนค่ะ
อ๋อทารากอนเหรอ
ทารากอน
<laughs>
แล้วก็มีเปลือกเลมอนค่ะ
ค่ะ
เทน้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ โอเค แล้วค่ะ
ข้าวบาเล่ค่ะ
แล้วก็ถั่วเลนทิลค่ะ
ครับผม
มีไฟเบอร์สูงค่ะถั่วเลนทิลใช่
เนาะดูน่าทานจัง
แล้วก็มีแครอทกับ celery หั่นเต๋าค่ะ ตักสลัดถั่วเลนทิลนะคะ ใส่จานได้เลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็เอาปลานะคะมาซับน้ำมันเล็กน้อยค่ะ ก็วางลงบน
อู้ ค่ะ
นี้ได้เลยค่ะ แล้วก็โรยถั่ววอลนัทเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พาสลีย์สับค่ะ
โอเค งดงาม
ตกแต่งด้วยหนังปลา
อื้อฮือ
ที่ กรอบๆอันนี้
เสร็จแล้วค่ะ น่าทานที่สุดเมนูสุขภาพ
ค่ะ เมนูแซลมอนย่างกับสลัดถั่วเลนทิลค่ะ
ไลค์ไลค์ไลค์ แซลมอนอร่อยๆแบบนี้เชฟขวัญก็มีทำส่งให้ที่บ้านด้วยนะคะ Healthy Tasty ค่ะ Health Society สุขภาพดีเข้าเส้น Health Society สุขภาพดีเข้าเส้น BSC Expert White ช่วง Healthy in Style สุขภาพดีชีวิตดีดี วันนี้นกได้นำเสนอหลากหลายวิธีในการลดน้ำหนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเลือกรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็การทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนที่จะช่วยให้เราลดน้ำหนักอย่างได้ผล แต่ก่อนที่นกจะไปออกกำลังกายกับโค้ชนะคะ นกขออะไรรองท้องเบาๆสักหน่อย ที่ช่วยอิ่มสบายไม่หนักท้อง นกเลือกเครื่องดื่มคอนซอย ซึ่งเป็นนมถั่วเหลืองผสมเนื้อข้าวโพด รสชาติก็เลยอร่อย กลิ่นหอม แล้วยังเพลิดเพลินกับการเคี้ยวเนื้อข้าวโพดด้วยล่ะค่ะ น้ำนมถั่วเหลืองนั้นอุดมไปด้วยโปรตีนที่ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย แมกนีเซียมก็ช่วยการทำงานของระบบประสาท และฟอสฟอรัสที่ช่วยกระบวนการสร้างกระดูก นอกจากนี้ยังมีวิตามิน B1 B6 และ B12 สูงอีกด้วยทำให้ได้ไฟเบอร์อยู่ท้อง เหมาะกับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนัก อิ่มกำลังดีย่อยง่าย แล้วถ้าใครสนใจนะคะ ก็ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมใน Facebook ได้ค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วง Healthy in Style สุขภาพดีชีวิตก็ดีดี นกจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมสถานที่ Hip and Chic นะคะ หรือไม่เราก็จะมาทำกิจกรรมที่ Hip and Chic ด้วยกัน ซึ่งในวันนี้นกมีเรื่องของฮอร์โมนกับการออกกำลังกายมาฝากค่ะ ความอ้วนอาจจะเป็นสิ่งที่เราสังเกตเห็นได้ทางกายภาพนะคะ แต่สาเหตุที่แท้จริงอาจจะไม่ได้มาจากอาหารอย่างเดียว เรื่องของฮอร์โมนก็มีผลมากเลยค่ะ ต่อเรื่องความอ้วนความผอมของผู้หญิงเรา ผู้หญิงหลายคนที่กำลังเข้าสู่วัยกลางคน อาจจะเริ่มสังเกตตัวเองว่า เอ๊ะทำไมทานก็ทานนิดเดียวออกกำลังกายก็แล้ว แต่ทำไมไขมันไม่ยอมลดลงหรือว่าความอ้วนโดยเฉพาะที่พุงนะคะ ไม่ยอมลดลงสักที วันนี้นกจะชวนคุณผู้ชมมาออกกำลังกายโดยเน้นในเรื่องของฮอร์โมนนะคะ เพื่อให้การลดน้ำหนักนี้เป็นไปอย่างได้ผล และผู้ที่จะมาแนะนำก็คืออาจารย์สุเมธค่ะ
โอเคครับคุณนกครับวันนี้เราจะมีเทคนิคง่ายๆนะครับมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับเป็นเทคนิคการเล่นเพื่อกระตุ้นโกรทฮอร์โมนนะครับความ จำนวนครั้งต่อเซตเนี่ยจะอยู่ประมาณ 10-15 ครั้งนะครับเทคนิคแรกวันนี้เราจะเล่นกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับกล้ามเนื้อมัดใหญ่มีอกหลังขานะครับเริ่มที่อกก่อน โอเคท่าแรกนะครับคุณนกครับก้าวเท้าขวามาข้างหน้านะครับท่านี้เป็น forward stand คือน้ำหนักลงมาที่ขาหน้าขาหลังยกส้นเท้าขึ้นนะครับกดเคเบิลลงมาแล้วบีบลงมาให้เป้าหมายอยู่ตรงประมาณสะดือตัวเองนะครับไป1นะครับไป2ไป3ต่อไปเป็นขานะครับเทคนิคนี้คุณนกจับครับผมขึ้นมานะครับตอน set up เนี่ยขึ้นมาแล้วยกแขนขึ้นตรงนะครับกางขาเนี่ยประมาณสะโพกตัวเองแล้วย่อลง ไป1ไป2ต่อไปจับปุ๊บนะครับถอยหลังนิดนึงให้เคเบิลมันตึงๆนะครับจากนั้นงอเข่านะครับ ยืดอกปุ๊บดึงนะครับเคเบิลสองข้างมาหาข้างลำตัว1นะครับ2นะครับไป โอเคกล้ามเนื้อกลุ่มต่อไปเป็นแขนนะครับเราจะเริ่มจากหน้าแขนก่อนนะครับงอเข่าเหมือนเดิมศอกติดข้างลำตัวยืดอกไว้นะครับงอศอกขึ้นมาเป้าหมายอยู่ดึงฝ่ามือมาหาหัวไหล่ด้านหน้านะครับไปอึ๊บ1ไป2เมื่อสักครู่เป็นหน้าแขนไปแล้วต่อไปเป็นหลังแขน หลังแขนเนี่ยส่วนใหญ่ผู้หญิงมีปัญหาเวลาเหมือนกับว่า <laughs> เป็นนางงามเวลา bye bye เพื่อนไปแล้วยัง bye bye อยู่เลย <laughs> เดี๋ยวท่านี้จะช่วยกระชับหลังแขนโอเคดึงมานะครับตอนแรกเนี่ยงอเข่าก่อน นะครับแล้วดึงศอกมาหาข้างลำตัวนะครับแล้วกดลงให้ด้ามจับตัวนี้ติดหน้าขา นี่นะครับแล้วเกร็งหลังแขนไว้นะฮะไป2โอเคครับเทคนิคต่อไปจับนี้ครับขวา ซ้ายคุณนกถอยหลังมาให้เคเบิลตึงนะครับงอเข่าเล็กน้อยนะครับตามองข้างหน้าดึงมือสองข้างมาหานะครับกลางตัว1ไป2
สุขภาพดีออกแบบได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ มาร่วมสังคมคนรักสุขภาพกับเราในรายการ Health Society สุขภาพดีเข้าเส้นค่ะ ทุกวันเสาร์ 10 โมงเช้าทางช่อง 3 Family แห่งนี้นะคะ ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนการมีสุขภาพดีแบบเข้าเส้น เครื่องสำอาง BSC Cosmetology ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงกรุงเทพค่ะ ขอขอบคุณ Natural และขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆ Nirvana Icon วงแหวนพระราม 9 และเสื้อผ้าพิธีกรหญิงจาก DVF ค่ะ สุขภาพดีสุดขีด Ultimate Health